บทอาขยานบทรอง เรื่องพระอภัยมณี ตอนสุดสาครเข้าเมืองการะเวก บัดเดียวดังอ่างเงง วังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแล ชะแงหาง เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจน บนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งใน น้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่ สองสถาน บิดามารดารัก มักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็น จึงเจรจา แม้นใครรักรักมั่ง ช่างช่างตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนาลานนาง รู้สิ่งใดไม่สู้ รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์สิง พอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดีรูปโยคีหายวับ ไปกับตา